สบายดีทุกคน หลังจากที่ว่า ไปเล่นมา ตอนนี้เป็นเวลา เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน ยี่สิบสามโมง หิวไง เกิดอาการหิวข้าวก็เลยว่าจะได้ไหมอ้ายจะมากินข้าว ตอนนี้ดึกแล้วเด้ ไปได้บาร์บีคิวมา อันนี้มันมีเกี๊ยว
สายสี่
มีแก้วสายสี ประมาณนี้ นี่คือน้ำซุป โอ้เด้ไม่ถูกก็มี <laughs> อาใส่เฮให้เด้อเด้อ นี่ แต่แซ่บบ่อันนี้ไม่ละหกพัน
เป็นเงินไทย
ประมาณ เงินไทยเท่าไหร่วะ เก้าบาทอะ
สิบบาท สิบบาท
สิบบาทมั้งบ่
เออเพราะว่าร้อยบาทหกสิบปลายพัน
นี่อ่ะ ให้แล้วเสร็จบ่เห็น อยากให้เบิ่ง สีหน้าของคนเมาด้วยนี่ แบบ มื้อนี้นี่แม่นเราไปงานมัดแขนหมู่ เราไปงานมัดแขนหมู่ที่นี่ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอก เอากล้องไปนำแหละ แต่ว่า บ่ทันได้ถ่าย ไปฮอดก็แม่นกึบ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  <laughs> ดีแล้วที่ภาพบ่ตัดซะเดะ ได้แล้วมีเกี๊ยว
อืมบ่ปรุงก็แซ่บเลย
อ่ะแซ่บบ่ฮะนี่
แซ่บอยู่ แต่เส้นยังบ่ได้ลอง
อ่ะ ชิมกัน
เส้นบ่ปานใดแต่น้ำแซ่บ
อ๋อ อะไรนะเราก็ต้องได้เติมพอดีนั่นแหละ
อืม
เครื่องปรุง เครื่องปรุงได้มาประมาณนี้ นี่อันนี้มันยังจะไหน เออ มันเป็นคล้ายๆน้ำ อัน เนี่ยมันเป็น
มาซาล่าอ้าว
ผงมัสลา
บ่แม่น คนละเรื่องกัน
<laughs> ดี เอาอันแก๊สนั่นให้เนี่ย
จะเป็นทรงคือเมาๆ
เออ เมาแหละเนาะ เมาเลยเนาะ กินเนาะ
อ้าว
ดีแต่ภาพบ่ตัดเนาะ
บ่กินแบบนี้
เอ๊ะ สิกินหมี่เกี๊ยว ตั้งกล้องก่อน โอ้ย มีแต่ อันน้ำตาลกับบักพริก สั่งบ่ใส่หามันดอก กินเลย มาเด้อจ้ากินข้าวกินข้าวนำคนเมา มีบาร์บีคิวพร้อม การสิกินอยู่ร้านละบ่ได้กิน ลำเพลินอยู่นอก
เราว่าเขาจะไม่อยู่กัน
ต้องเขาไหม แมวห้องนอก แบบอืม เก้าบาทกับสิบพันคือเดือดี
ฮะ
เก้าบาทกับสิบปลายพัน
ไม่อยากสิไป
เก้าบาท
อันนี้ไม่ละสิบบาท
อืมคือแบบนั้น
สิบบาทหกพัน เจ้าเมาอ่ะ
เออเนาะคือละ <laughs> ไม่ละไม่ละสิบบาท ใหญ่เด้ แบบ ไม่เคยเห็น
บ่บ่ได้ถ่ายซูชิให้เบิ่งเนาะ
ซูชิแต่คำละสิบบาท
แซลมอน คำละสิบบาทคือกัน
บ่รู้ว่าเข้ากันหรือบ่ กินอัน เส้นกับกินนี่แต่ว่า อยาก บ่ได้ปรุงเลย
ขอเดียว
ร้านบาร์บีคิวนี่เป็น ร้านโปรดเราเลยร้านบาร์บีคิวนะ เพราะว่ากินประจำ พอกินแล้วพอดีเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนแน่ๆ
ปรุงได้ไหม
ฮะ
ปรุงเนี่ย
บ่ปรุงบ่ปังละ วิดีโอบ่ได้ไปดองกันเลย
ลำเพิ่น
ได้ถ่ายแต่รูป อืมมีเปรี้ยวนำ เปรี้ยว เห็นบ่ คือเขาจะ เปิดร้านขายเครื่องนี่แหละ ขายของแห้งขายเครื่องชำแหละ เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพเครื่องก็จ่อยคือคนนั่นแหละ เฮ็ดสองอย่างเคียงคู่กัน เฮ็ดคลิปนำ ขายเครื่องแห้งนำ คันว่าตัวใดดีก็เอาทางนั้น คันมี F คันมี เอฟ ซี แบบคอยซัปพอร์ตคอยให้กำลังใจ คันมันไปได้ดีก็น่าทางนี้ก็น่าก็คิดว่า ดี เนาะ อันนี้คือ พระเทศ
อืม
มะเขือไง อืม มะเขือเทศบ่ได้
อืม
มันเป็นพระเทศได้
อ้าว
เว้าผิด
มุกว่าเนี่ย
เว้าผิด
บ่คนหนึ่งบ่เก่งน้ำน้ำแจ่วเข้าตาแมวว่ะ
ลำโพงลวกป้ามาใกล้ข่อย
เมื่อเช้านี้ข้อยข้อยตอนข้อยอั่นซีเรียสนะ มันก็ไปนั่งข้างข้างข้อยอยู่หั้นล่ะ
อืม
แล้วเจ้ารู้บ่ มันมันมันยกขาสองขาขึ้นมาเนาะแล้วมันเอามือหนึ่งมาควาดข้อยอยู่หั้นล่ะ
อืม
ควาดข้อยอยู่หั้นล่ะ
อืม
แล้วมันเมื่อยแล้วเนาะเมื่อยควาดมันก็นอนคาตีนข้อย
มันอยากเขา
บ่แม่นมันปลอบใจข้อยว่ะ
อืม
อ่านเบิดสองหน่วยแล้ว
ไม้สิบบาทก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สาวหล้าพาเที่ยวจนสิพากินแล้วเนาะ
อืม บ่มีเงินไปเที่ยวเนาะ กินตั่ว
เฮ็ดคลิปมาเกือบปีละ
เฮ็ดคลิปมาจนสิฮอดปีหนึ่งละ
ยังบ่ได้เงิน <laughs>
อืม เราไม่ได้สักบาทหนึ่ง เริ่มจะท้อใจแล้วนะเนี่ย <coughs> คือแต่งเท่าที่เลยเนาะ
เจ็ด
อืมใช้ก็มาก็สิลงละ ทุกคนเชื่อบ่ว่า สาวหล้าเฮ็ดคลิปมาเนี่ยสิฮอด สิฮอดปีหนึ่งแล้วเดะ ยังไม่ได้เงินสักบาทเลย เฮ้ย เฮ็ดร้านมานี่สองปี เฮ็ด เฮ็ดร้านขายเครื่องมานี่สองปี เฮ็ดคลิปปีหนึ่ง ยังไม่ได้อะไรเลย ร้านกะ ทุนหายกำไรเบิด เศรษฐกิจแนวนี้ขายออกแต่ว่า ซื้อเข้าบ่ได้ ทีนี้ ก็ยังมานั่งคิดอยู่ว่า เราสิเอาทางใดดี สิเอาทางนี้หรือสิเอาทางนี้ หลายหลายอย่าง มื้อนี้ขายออกสมมุติว่าสิบบาท อีก เครื่องที่เราซื้อเข้ามานี่ยังขายบ่เบิดเทื่อ สมมุติว่าแก๊สหนึ่งมีสิบสองอัน แพ็กหนึ่งมีสิบสองขวด ซื้อเข้าแพ็กหนึ่งสิบสองขวดเนี่ย ซื้อเข้าในราคาสิบบาท ตื่นเช้ามาขึ้นเป็นสิบเอ็ด สิบบาทห้าสิบ มื้อถัดไปเป็นสิบเอ็ดบาท เป็นสิบสองบาท ขายเบิดแล้วก็ซื้อเข้าบ่ได้ คันสิไปขึ้นตามมื้อแบบ เออ มื้อนี้เรตเงินขึ้นขึ้นขึ้นแนวนี้น่ะ มันบ่ได้เดะ เพราะว่า ลูกค้า ลูกค้าแถวนี้เขาเจ้าบ่ บ่ค่อยรู้เรื่องแบบ เออ เรตเงินนู่นนี่นั่นอะไรทำไมซี้นะ บ่ค่อยจะรู้ปานใด หั้นแหละก็เลยได้ขายแบบ อืม ปลับสับเซ <laughs> ขายแบบทุลักทุลน ขายแบบบ่รู้หัวซนปลายนอน เมามาก็ยังกินคือเก่าอะ ว่ากินไปกินไปเดี๋ยวนี้ฮ้านปิ่น ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายละ